Mount Gox นะครับเมื่อวานเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาคุณจะเห็นเลยนะว่ามีการเคลื่อนย้ายกระเป๋าตังค์คุณดูตัวเลขนะก็ค่อยๆย้ายเข้าย้ายออกโอนไปนู่นโอนไปนี่อยู่นะครับแล้วก็กำลังจะมีการคืน trustee เนี่ยคุณดู outflow ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยสิบเจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมาอ่าเนี่ยสิบเจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมามี สี่สิบแปด บี ที ซี สี่สิบเจ็ด บี ที ซี สี่สิบสี่ บี ที ซี เริ่มกระจัดกระจายไปยังกระเป๋าตังค์ Mount Gox ตามที่ต่างๆนะครับมีการรวบรวมเอาไว้ด้วยนะว่าเมื่อวานวันเดียวเนี่ยมีการโอนมูลค่าของ Bitcoin แล้วก็ Bitcoin Cash ของ Mount Gox เนี่ยสูงถึง สามพัน ล้านนะ สามจุดหนึ่ง billion ดอลลาร์สหรัฐนะมูลค่าของ Bitcoin เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวแล้วนะ จะมีการคืนในไม่ช้านี้แล้วนะ แล้วก็หลายๆ Exchange เนี่ยก็ประกาศคืนภายใน เจ็ด วันถึง สิบ วันนี้นะ เพื่อนๆต้องดูแรงกดดันการขายให้ดีแล้วกันนะว่าจะดึงลงมาได้เท่าไหร่นะแต่อย่างที่ผมบอกนะว่า บี ที ซี เองตอนนี้อยู่ใน position ที่ดีนะครับ ก็เรียกว่าพร้อมอะนะถ้าจะดึงลงณจุดนี้นะเขาค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร Kraken นะฮะก็มาบอกว่าตอนนี้ Mount Gox Bitcoin Repayment เนี่ย will arrive before เดือน แปด แน่นอนนะ August ก็แสดงว่าในมุมของ Kraken เนี่ยคืนจบเดือนนี้แน่นอนนะวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เข้าไปแล้ว ก็เหลืออีก สอง สัปดาห์สุดท้ายงั้นคืนจบภายใน สอง สัปดาห์นี้นะฮะตีขีดเส้นใต้ไว้ประมาณนี้เลยนะครับงั้นทุกคนประเมินสถานการณ์ให้ดีนะผมมีหน้าที่รวบรวมข้อมูลมาให้ทุกคนเท่านั้นนะฮะเนี่ยฮะ Kraken บอกจะคืนภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะ Trustee บอกเตรียมพร้อมนะลองดูว่าคืนเสร็จขายเลยไหมนะหลายคนหรือว่าคืนเสร็จแล้วจะอย่างไรนะครับไปต่อหรือเปล่า ผมก็เชื่อว่ามีคนขายเลยเหมือนกันแหละ แต่ว่าก็มีคนน่าจะเก็บต่อนะเพราะว่าอาจจะชินแล้ว นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า two things you need to know นะสองสิ่งที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Mount Gox นะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะ the fund will be refund before uh, by October นะครับ Mount Gox เนี่ยจะคืนจบเสร็จกระบวนความเนี่ยก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าหลังตุลาคมราคาเป็นยังไงหมดแล้วนะ Mount Gox ไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับ payment deadline อยู่แค่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีกระแสดึงลงดึงลงบ้าง แต่ว่าเต็มที่เนี่ยคือเดือนสิบ สามสิบเอ็ด ใครวางแผนเรื่องการเก็บก็เน้นย้ำอีกรอบนะฮะหลังจากนี้เนี่ยข่าวร้ายในมุมของผมเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วนะ น้อยอ่ะนึกไม่ค่อยออกนะฮะยกเว้นสหรัฐอเมริกาเทอีก แต่ก็เป็นเรื่องของข่าวร้ายชั่วคราวนะฮะในมุมของระยะยาวเนี่ยมันทิศทางมันเห็นชัดแล้วนะ เพราะว่า บี ที ซี มันผ่าน Spot Bitcoin อี ที เอฟ หลาย ๆ ประเทศเริ่มให้ผ่าน Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะเช่นออสเตรเลียฮ่องกง เดี๋ยวจะมีประเทศอื่น ๆ ตามมา เพราะสหรัฐอเมริกาก็เป็นผู้นำเรื่องนี้อยู่แล้วนะพอทำเสร็จตามมา แล้วถ้าเราดูโมเมนตัมนะของคุณโดนัลด์ทรัมป์กับไบเดนรู้ๆอยู่นะโดนัลด์ทรัมป์มีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นประธานาธิบดีสมัยต่อไปสูงมากนะครับแล้วบิตคอยจะเป็นยังไงนะเอาไปพูดบิตคอยไมอามี่อีกนะมันมันมีแต่ปัจจัยบวกนะครับงั้นผมมองว่าระยะสั้นเนี่ยสำหรับ refund เนี่ยก่อนเดือน สิบเนี่ยอันนี้คุณต้องวางแผนการบริหารจัดการดีๆแล้วกันนะฮะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะฮะสำหรับ Mount Gox ทุกอย่างจะถูกคืนก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ นี้นะครับ อย่างที่ สอง ที่ต้องรู้จำนวนการคืนของ Bitcoin กับ Bitcoin Cash เนี่ยรวมกันเนี่ยตกประมาณ เก้าหมื่นสี่พัน กว่า บี ที ซี คำถาม เก้าหมื่นสี่พัน กว่า บี ที ซี คุณก็ลองคูณราคา บี ที ซี อยู่นะว่าถ้าขายทั้งหมดมันจะลงมาได้ขนาดไหนนะครับ มันก็ลงมาได้เยอะนะ จริงๆแล้วถ้าคืน เก้าหมื่น กว่าแล้วขายหมดเนี่ย เก้าหมื่นสี่พัน ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่านะอย่างที่ผมบอกไปด่านที่ หนึ่ง คือมันจะมีคนมาเคลมคืนครบไหมนะฮะ มันมีคนที่ณตอนนั้นถึงวันนี้อาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว อาจจะลืม password ไปแล้ว ไม่ได้มาติดตามแล้ว ไม่ได้มาใช้สิทธิ์ของตัวเอง อันเนี้ยส่วนหนึ่งผมเชื่อว่าหายไปพอสมควร แล้วก็มีเรื่องของคนที่ได้มาแล้ว ยังต้องตัดสินใจว่าจะเก็บต่อหรือขายเลยนะฮะ ขายเนี่ยขายหมดหรือว่าขายแค่บางส่วนนะฮะผมว่าขายหมดเลยนี่ก็จะน้อยมาก extreme สุดๆเนี่ยน้อยมาก ไม่ใช่ทุกคนที่จะเทขายทั้งหมด ก็อาจจะมีบางคนที่แบบเทมาซะหน่อยแบบอยากให้ชีวิตมันหรูหราไฮโซฟู่ฟ้ามั่งนะ สมมติมีเยอะมีหลาย บี ที ซี ออกมาสัก สอง บี ที ซี ชีวิตก็ดูดีขึ้นแล้วอะไรแบบเนี้ยนะก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ต้องผ่านหลายๆด่านนั้น อยากให้รู้ว่าจำนวนของ บี ซี ซี กับ บี ที บี ซี เอช ที่จะคืนทั้งหมดในรอบนี้ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ยคือยอด เก้าหมื่นสี่พัน นะเอาเลขกลมๆประมาณนี้แล้วกัน เก้าหมื่นสี่พัน บี ที ซี นะลองประเมินความยิ่งใหญ่แล้วก็เอฟเฟกดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะในมุมนี้ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็เนี่ยฮะ Mount Gox Trustee นะครับโนบุกิโนบุกิโคบายาชินะครับมีการออกมาพูดนะว่าคืนแน่นอนนะฮะแล้วก็ บี ที ซี กับ บี ซี เอช เนี่ยจะ repay some creditor เฉพาะบางคนเท่านั้นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ currently trustee repair บี ที ซี and บี ซี เอช เนี่ย move to more than ประมาณ หมื่นสามพัน creditor นะฮะก็ที่กำลังจะได้รับกลับไป ก็อย่างที่บอกแหละยิ่งคนเยอะนะมันนานาจิตตังนะคนเป็นหมื่นอ่ะให้คิดเหมือนกันทั้งหมดอ่ะผมว่ายากนะแต่ยกเว้นมันคนมันอาจจะ สี่ห้า คน พวกนี้เขาอาจจะโทรศัพท์คุยกันเนาะอาจจะมีเอกภาพในการ move นะฮะแต่ว่าถ้าคุณคืน creditor เป็นแบบหมื่นๆอย่างเงี้ยเสียงแตกนะผมมองว่าเสียงแตกแล้วก็ไอ้มาครบแล้วเนี่ยไอ้หมื่นหมื่นเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเมินสถานการณ์ที่ดีทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะแค่มองไปจากความรู้สึกนะแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาในการจะลากใครไปทำอะไรทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นยาวๆเนี่ยเรามองทิศทางเนี่ยค่อนข้างบวกนะกับคริปโตเคอเรนซีนะการ endorse มาเรียบร้อยแล้วของกลตสหรัฐมีผลสุดๆนะแล้วก็ผู้ชายคนนี้เนี่ยกำลังจะขึ้น speech วันที่ยี่สิบสี่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณเนี่ยปลายเดือนเนี่ยนะครับคุณรอดูอีกทีนึงแล้วกันว่าเขาจะพูดอะไรเนี่ยยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดนะ July ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ที่งาน Bitcoin นะไม่ธรรมดาแน่นอนนะเขาคงขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไปด่าอยู่แล้วนะครับต้องขึ้นไปมันก็ต้องขึ้นไปกาวเพิ่มนะแต่แต่ระดับความกาวของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะมันพูดอะไรกับอะไรบางอย่างมันพูดแล้วมันดูแบบโอ้โห marketing มัน extreme นะฮะลองดูว่าเขาจะพูดอะไรที่งาน Bitcoin ก่อนเดือน สิบ นี้ถ้าคืนหมดแล้ว ผมว่าแรงกดดันมันจะน้อยแล้วสินะฮะหลังจากนี้เนี่ยเราจะมองไงกับตลาดนะครับก็ใครยังไม่เก็บใครที่ว่าอยากจะเก็บแล้วมันลงมาไม่ต่ำสะใจสักทีคืออยากเก็บอะแต่ว่าไม่ได้ถึงจุดที่อยากเก็บสักทีก็ต้องเริ่มพิจารณาแล้วนะเพราะว่าถ้าเทียบกับสิ่งที่มัน รออยู่ข้างหน้าเนี่ยก็มีแต่ข่าวบวกแล้วกัน